สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over อีกครั้งนะครับโอเคนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมันนานนะครับ เนื่องจากว่ายังรออัปเดตใหม่ๆอยู่นะ ในวันที่ผมอัดเนี่ยมันยังไม่มีอัปเดตอะไรที่เข้ามาใหม่เท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมจะมารีวิวของเก่าๆก่อนละกันนะครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว น้องนกคู่ของเรานะครับ อสูรระดับ Eternal นะครับ ตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ หรือเป็นตัวแรกของโลกด้วยนะครับ ถ้าที่ผมคิดนะอ่าตอนนี้น้องอินน้องนกคู่ก็ขั้นสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อินเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนเลือดเนี่ยถึกมากนะ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ค่าพัฒนาก็เยอะกว่า regen ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เยอะมากนะครับ ในด้านการเพิ่ม status นะ มาดู status กันนี่ ตอนนกคู่ในเวลร้อยสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ M Attack นะครับ อยู่ที่ สี่พันแปดสิบเก้า นะ speed หนึ่งพันสองร้อย Def ก็ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ส่วนเลือดอยู่ที่ หก สี่หมื่นหกพัน เลยทีเดียว เกือบเกือบห้าหมื่นเลยนะเลือดเนี่ย ถึกมากนะครับ โอเค status ของน้องเป็น INT ล้วนนะครับ เพื่อเพิ่มความเพื่อเพิ่ม damage ของน้องนะครับ ให้น้องเนี่ยเป็นตัว damage จ๋าไปเลย แรงๆไปเลยนะ โอเค แล้วเดือด้านของเรื่อง skill เนี่ยที่การยัดมานะครับ ก็จะมีปล่อยพลังสูง เป็น skill ที่จะทำให้ตัวเวทเนี่ยแรงขึ้น ตามระยะตามระยะเวลานะครับ สูงสุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแรงมาก อ่าแล้วก็ skill ที่ขาดไม่ได้คือ combo เวทนะครับทำให้เราสามารถมีโอกาสใช้ skill ได้จำนวนครั้งเยอะขึ้นนะครับ สูงสุดผมก็ยังไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันว่ามันจะกี่ครั้ง แต่เท่าที่ผมเห็นสูงสุดเนี่ยจากการทดลองมาหลายๆครั้งเนี่ยก็สี่ดอกนะครับ ยังไม่เคยเห็นสูงกว่านี้ เพราะงั้นเราก็จะคิดว่ามันแค่สี่ดอกแล้วกัน โอเค แล้วก็ skill M Damage สูงนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่เพิ่มความเสียหายให้ skill เวทของเราเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อ่าแล้วก็มา combo กับ M Damage ยอดนะ ก็คือ skill นี้จะ ทำให้มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการไปลดเกราะเวทของศัตรูที่โดน skill ลดเกราะเวทของศัตรู หกเปอร์เซ็นต์ ถึง สาม ครั้งนั่นเองนะครับ และนานคือ ห้า turn นะครับ และสามารถทับกันไปได้เรื่อยๆนะ ก็คือ ห้า turn เนี่ยจะสามารถเพิ่มเป็น ห้า turn ได้เรื่อยๆ ถ้าเราจี้ตัวเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ตรวจสอบ เงามารสูงนะครับ แล้วก็ยังมีล่าวิญญาณสูง skill พวกนี้เนี่ยเป็น skill ที่เอามา ลงศึกล้วนๆเลยนะครับ ก็คือว่าจะมี skill เงามารสูงที่ได้เปรียบในเกณฑ์ยืดนะครับ ซึ่งเกมศึกเนี่ยก็ยืดอยู่แล้วนะ เพราะงั้นจำเป็นมากในการลงศึกนะครับ เพราะน้องเนี่ยจะสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะ เหมาะสำหรับการที่เอามาต่อจากเบบี้นะครับ พอเบบี้เสร็จก็นกฮูก และนกฮูกและและ skill นี้ก็จะทำให้ชุบชุบทุกๆห้า turn นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องมายุ่งอะไรกับน้องเลย ชุบมาเลือดเต็ม mana เต็มนะครับ โอเค แล้วก็ skill ตรวจสอบสูง อ่า เอามาแก้ทางพวกล่องหนต่างๆนานา เช่นเบบี้ล่องหนอัคระจับอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเป็น beta พื้นฐานอยู่ตอนนี้นะ ยังไม่มีการเปลี่ยน เพราะว่าเกมนี้การ nerf หรือการ buff อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ยกเว้นจะเป็นการแก้บั๊กเออแต่การแก้บั๊กก็รู้สึกว่าค่อนข้างช้านะ ในส่วนตัวในเรื่องปิ่นโตทะเลนะครับ ที่บั๊กมานานและเพิ่งได้แก้ไขมาไม่ไม่กี่ patch นี้เองนะ โอเคได้อีก skill หนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการลงศึกอีกอีก skill ก็คือล่าวิญญาณสูงนะครับ เป็น skill ที่เอามามา counter skill เกิดใหม่สูงนะครับ เพราะว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่ของศึกเนี่ย ถ้าไม่ใส่เงามารเนี่ยก็จะใส่เกิดใหม่สูงนะครับ ซึ่งเกิดใหม่สูงเนี่ยมันทำให้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตายแล้วจะคืนฟื้นชีพทันทีเลย ไม่ต้องรอห้า turn เหมือนเงามารนะครับ แต่มันก็จะมีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนเงามาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยห้า turn คืนชีพเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่า เพราะงั้นสอง skill นี้จำเป็นนะครับในการเอาไปลงศึกนะ เพราะศึกอะแหละ เพราะศึกมันจะเป็นเกมยืดนะครับ เป็นเกมยืดเยื้อ เพราะงั้นการมีสัตว์เลี้ยงที่คืนชีพได้เรื่อยๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่ได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่าจะมีการ combo ชุบอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะ ในเรื่องการแปลงร่างนะ ตอนนี้น้องแปลงร่างอยู่ที่เวลเจ็ดสิบ ห้าเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ยังไม่สุดนะ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็วงล้อ skill ตอนนี้วงล้อ skill ขั้น สิบเอ็ด นะ จะเพิ่มเยอะมากในทาง P Attack มากกว่าเพิ่มถึง สองร้อยสิบ เลยทีเดียว ส่วน M Attack นี่ยังเพิ่มน้อยอยู่ เพิ่มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ คือค่าพวกนี้มันจะเพิ่ม อืม จะไปเพิ่ม status ของ skill ต่างๆ ใช่ไหมโอ้ สมควรอัพเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผม ทำรีวิวระบบนี้ออกมาดีกว่า ผมไม่ค่อย ผมยังไม่รู้เลยมันสามารถทำอย่างนี้ได้ เออ เจ๋งดี โอเค โอเค เราจะมารีวิวกันเลยเรื่อง damage ของน้องนะ โอเค การรีวิวของเราเป็นแบบเดิมนะครับ ก็คือให้น้องโซโล่ขับไล่ปีศาจเวลแปดสิบห้านะ ส่วนเราจะป้องกันไว้นะครับ อ่า ตอนนี้น้องหายตัวอยู่นะ อ่า โอเค เรามาลุ้นกันจะกี่ดอกและดอกละกี่ฮิตนะครับ เฮ้ย เราจะลุ้นกันว่ากี่ฮิตนะครับ แล้วก็ดอกละเท่าไหร่นะ ไป หนึ่ง หมื่นหกไม่คี หมื่นหกไม่คี คีก็ประมาณสองหมื่น สองหมื่นห้าประมาณนั้นไม่เกิน เพราะยังไม่ได้ใส่สังหารสูงนะ ช่องสุดท้ายน่าจะเว้นไม่ใส่สังหารสูงนะครับ เท่าที่ผมคิดได้นะ โอเค ต่อไป อัดไปโชว์สี่ดอกหนึ่ง โอ้โห หมื่นเจ็ด อืม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ทั้งๆที่ไม่มีลดเกราะนะครับ โอเค โอเค รอลุ้น รอลุ้น ผมก็ลุ้นเหมือนกันเนี่ย คือน้องถึงมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างออกฮิตยากนะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมฮิตที่สองแรงจังอะ คือโดนลดเกราะ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันแรงขึ้น สองพัน ขนาดนั้นเลยเหรอ ดูเดือด ก็ไม่ได้ใส่ดูเดือดนะ โอเค โอเค ต่อ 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 หมื่นเก้า หมื่นเก้า โอ้สิ กี่ดอกเมื่อกี้ หมื่นเก้าเลยนะ ขนาดไม่คีเนี่ย เดี๋ยวเรารอช็อตคีดีกว่า ถ้าใส่สัง ตอนนี้คีน่าจะพุ่งไปถึง สองหมื่น นะครับ ต่อหนึ่งดอก สูงสุดสี่ดอก อ่ะ สมมติสูงสุดสี่ดอกก็ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่นต่อต่อหนึ่ง turn อือหือ ยังไม่มีคียังไม่มีคี โหแรงสัตว์เลยนะ หมื่นแปด มองไม่ชัด รอคีรอคีอยากรู้ว่าคีเท่าไหร่ตอนนี้น่าจะคีอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกับ skill พิเศษนะ ก็น่าจะตกราวๆสี่หมื่น สี่หมื่นเฮ้ยสี่หมื่นสี่ฮิตมันก็ แสนหกดิ เดี๋ยวเดี๋ยว turn เดียวแสนหกเลยเหรอ โห นั่นไม่คีอ่ะน่ะ โอ้คือได้คีคีทุกฮิตนี่ turn หนึ่งแสนหกเลยนะแต่ว่าถ้าไม่คีก็จะตกอยู่ ราวๆแปดหมื่นนะครับ ผมว่าถ้ามันติดสี่ฮิตจริงๆมันก็น่าจะตกอยู่ประมาณแสนหนึ่งอ่ะผมเออเออประมาณแสนหนึ่งอ่ะ damage นะครับถ้าติดสี่ฮิตจริงๆนะคงไม่ดวงดีขนาดสี่ฮิตและคีทุกดอกอ่ะ <laughs> ยังไม่มีคีเลยเนี่ยตอนนี้คีน้องน้อยมากนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่คีเวทด้วยนะ เอาเอา skill ไปลงกับเอ่อลงศึกก่อนนะครับ โอเคลองลองใหม่ลองใหม่ อยากเห็นคีอยากเห็นคี ลุยไป อืม ผิดตัวผิดตัว คีหน่อยคีหน่อยหมื่นห้าหมื่นหก หมื่นโอ้โอ้สี่ดอกครบเลยนะครับ แต่ไม่คีสักดอกเลยนะตอนนี้คีอยู่น้อยมากๆนะครับในด้านคีนะ อ๋อดอกที่เป็น combo เวทนะครับ damage ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนะ อือหือ หมื่นเจ็ด damage ต้นก็แรงแล้วไม่ต้องรอคีเลยเนี่ย คือ damage ต้นก็หมื่นเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ถ้าคีก็ ถ้าใส่สังหารเนี่ยคีมีติดสองหมื่นห้าสองหมื่นหกนะครับ ไม่สิ คีติดห้าหมื่นเลย เออโอ้โหไม่คีเลยอ่ะอดเห็นคีแล้วมั้ง อยากเห็นคีอยากเห็นคีอือหือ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 สี่ดอกสองหมื่นหนึ่งเมื่อกี้ดอกสุดท้ายโอ้โห damage ไม่ลดเลยนะ ไหนล้อคีเนี่ย โอ้โหไม่คีไม่คีเลยแต่ก็โอ้โหไม่คีก็แรงแล้วขนาดหมาผมคียังอยู่ประมาณตอนนี้หมาผมคีเต็มที่คือสองหมื่นหกเท่าที่เคยเห็นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่คีอยู่ที่สองหมื่นหนึ่ง คีก็ สี่หมื่นสอง โอเคโอเค เราคงหวังให้น้องคิไม่ได้ละ เดี๋ยวผมค่อยไปหารูปคิมาทีหลังกัน โอเคนะครับ damage น้องน้องฮูกนะครับ ก็จะอยู่ราวๆที่เห็นกันนะครับ ก็คือถ้าไม่คิเนี่ย damage ต้นแบบศัตรูไม่มีเกราะนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ต่อฮิตนะ สูงสุดคือ สี่ ฮิต เท่าที่เคยเห็นนะครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้คีน้องเนี่ยอยู่ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ ตอนนี้ crit rate น้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าใส่ แล้วก็บวกนี่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใส่ crit rate ถ้า skill เสริมใส่ crit rate หมดเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออาตีคร่าวๆ ตีกลมๆ คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ถ้า crit rate สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้า damage ต้นอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน crit rate ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับใน damage ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ เพราะงั้นดอกละ สี่หมื่นสองพัน เนี่ย สูงสุด สี่ ดอก ถ้าคีทั้ง สี่ ดอกนะครับ วงเล็บนะ ถ้ามีโอกาส ถ้าคุณดวงดีขนาดคีทัก สี่ ดอกนะครับ damage ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าๆนะครับ ต่อ turn นะครับ โคตรแรง เออ และฮิตของน้องเนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็คือ เอ่อ เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย ฮิตของน้องเนี่ย ก็คือสามารถเหมือนเกรเลยนะ พอตัวหนึ่งตายเนี่ย ก็จะสามารถโอนฮิตไปตัวอื่นได้นะครับ เหมือนเวทหิมะนั่นเอง แล้วก็คือสูงสุด สี่ hit damage แสนกว่า <laughs> ยังไงก็ดับ เอาง่ายๆนะ เดี๋ยวการลงศึกครั้งเนี้ย <laughs> ได้เห็นกันแน่น้องคู่อะบอกเลย <laughs> คงมีคนทำน้องคู่เยอะมากนะครับ แต่ละ damage เนี่ยโคตรแรง ถ้าทำเป็น full damage แบบไม่เอา skill ช่วยไปลงศึกนะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดถึง คีกันคีกันกระจุยกระจายบอกเลย คือหนึ่ง turn หนึ่ง one turn kill ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ บอกเลยนะ ชิวๆนะครับ <laughs> เออ แล้วก็เป็น bug ที่เพิ่งแก้ไขมานะครับ ก็คือ skill แรกเนี่ยที่ตอนแรกอะ น้องที่ตอนแรกเขียนว่าน้องเนี่ยจะไม่สามารถถูกโจมตีโดย unit อื่นได้เนี่ย ก็คือไม่ใช่นะครับ เขาแก้แล้วนะว่าน้องฮูกเนี่ยสามารถโดนโจมตีโดย unit อื่นได้นะครับ ถ้า unit อื่นเนี่ย มี skill ตรวจสอบหรือตรวจสอบสูงนะครับ จะทำให้ตีน้องน้องฮูกได้นะ อ่า นะเป็นการแก้ไข skill ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าน้องไม่สามารถโดนตีได้ แต่ตอนนี้คือน้องสามารถโดนตีจากพวกที่มี skill ตรวจสอบได้นะครับ เพราะงั้นความโกงก็จะลดลงนิดนึง จะไม่เป็นการตีฟรีแบบฟรีจริงๆนะครับ ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย